สวัสดีครับใครเอ่ย
หนิงค่ะ
คุณหนิงอ๋อคุณหนุ่งหนิงใช่ไหมอะไรนะ
ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
โอเคสวัสดีครับ
จะถามเทวดาองค์หลักของหนูอะค่ะ
โอเค คุณหนุ่งหนิงมีผู้ชายเป็นเทวดาองค์ผู้ชายนะที่อาจารย์เห็นเดี๋ยวนี้เลยนะครับ
จ้ะ จ้ะ
คุณหนุ่งหนิงได้เคยไปวัดแขกแล้วไหว้พระศิวะบ้างหรือยัง
ไม่เคยเลยค่ะอาจารย์เพิ่งไปไหว้กับ
แล้วรู้จักพระศิวะไหม
ไปไหว้ที่พี่พลอยพร้อม พี่นิดากับพี่น้องอะค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างไปที่ร้าน ยังไม่รู้สึกอะไร
แต่ยังไม่รู้เหมือนกันค่ะหนูก็ไม่รู้ว่ายังไง
อ๋อ ที่ให้อาราตีแล้วไม่อาราตีใช่ปะใช่เราไหม
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ใช่ใช่อันนั้นหนูเอง
โอเคอย่างนี้
จ้ะ
เห็นพี่พลอยเกริ่นมาแค่นี้แหละว่ามาอีกคนหนึ่งก็ให้อารตีก็ไม่อารตี
ค่ะ
อันนี้ไม่ได้ว่ากันเนาะแค่เล่าสู่กันฟัง
ไม่ไม่ ไม่ค่ะ
โอเค
แค่เขินเฉยๆก็เลย
อาจารย์นี้ อ๋อ
ไม่อยากทำแล้วก็เหมือนท่องบทสวดไม่ได้ก็เลยเอ้ยไม่ทำดีกว่า
แล้วก็ยังไม่รู้ อ๋อได้อ่ะอย่างนี้ คือเทวดาผู้ชายของหนิงอ่ะ คือพระศิวะ
จ้ะ อ๋อค่ะ
พระศิวะคือองค์เทพชั้นสูง นะครับพอรู้จักพระตรีมูรติไหม
ค่ะ รู้จักค่ะ
เรารู้จักพระศิวะดีไหม
ไม่ค่ะไม่มาสายนี้เลยค่ะ
โอเค พระศิวะเนี่ยจะเน้นเรื่องสมถะไม่ค่อยยึดติดอะไรกับอะไรมากมายซึ่งมันตรงกับคุณหนิงแหละ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะจ้ะ
นะครับลองสังเกตดูทุกคนเลยนะครับถ้าเจ้าของบ้านก็คือเทวดาองค์หลักเนี่ยจะนิสัยเดียวกับเราเราก็นิสัยเดียวกับท่านพระศิวะก็เหมือนกันท่านจะไม่ยึดติดเพราะท่านชอบนั่งกรรมฐานทีนี้คุณหนิงเองยังขาดกรรมฐานอยู่นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
โอเคไปฝึก
แต่ก่อนอะนั่งอยู่แต่ว่าหลังๆก็ไม่นั่งแล้ว
โอเคไม่นั่งแล้วเพราะว่า อาจจะมีเหตุผลแล้วเนาะอันนี้เข้าใจกัน
ค่ะ
โอเคทีนี้เราอาจจะต้องกลับไปที่เดิม
อ๋อค่ะ
นะครับเมื่อเรามาสายของพระศิวะแล้วอ่ะความหนักแน่นอ่ะมันจะต้องเยอะ
ค่ะ
การถูกทดสอบจิตใจก็เยอะเพราะว่าคุณหนิงอาจจะต้องเจอ คนรอบข้างที่ทำให้จิตใจเราแย่มาเยอะมาก
ใช่ใช่ค่ะอาจารย์
นี่แหละ ท่านฝึกเราให้ฝึกจิตตัวเองให้แข็งแกร่งนะครับพระศิวะ จะทดสอบเรื่องของจิตใจเป็นส่วนใหญ่
อ๋อ แต่หนูเจอเรื่องแบบเรื่องกับคนนี่มาเกือบทั้งชีวิตเลยนะคะอาจารย์
เนาะ ทีนี้ล่ะเราจะต้องสร้างบารมีในการเจอคนเหล่านี้ให้แข็งแกร่งขึ้น โดยการกลับไปนั่งสมาธิซะ
อ๋อได้
ท่านฝากมาบอกว่าความแกร่งจะต้องกลับคืนไปให้ได้ 100% ให้ได้ตอนนี้ความแกร่งเหลือ 20% 30% เท่านั้น
อ๋อ
ความอ่อนไหวอ่อนโยนความเสียใจความน้อยใจความอะไรเยอะแยะไปหมด ถูกไหม
ใช่ค่ะ ค่ะ
ลบล้างสิ่งเหล่านี้ออกจากใจให้ได้แล้วก็ไปทำตัวเองให้แข็งแกร่งกว่าเดิม นะครับอันนี้ข้อที่1ข้อที่2การอารตีคือการที่ให้พลังงานบวกกับเทวดาเจ้าของบ้านตัวเอง
ค่ะ ค่ะ
จะเป็นพระแม่รัศมีพระนารายณ์พระแม่อุมา และก็พระศิวะพระพิฆเนศทั้งหมดนี้ล้วนแล้วต้องการ การอารตีทั้งสิ้น
ค่ะ
สายฮินดูจะเน้นเรื่องของไฟนะครับเป็นพลังงานที่ท่านต้องชาร์จแบต เราจึงจำเป็นจะต้องอารตีให้ท่าน
ค่ะ
โอเคนะ
ค่ะ
ส่วนมนุษย์ เราจะชาร์จแบตในการนั่งสมาธิ
ค่ะ
นะครับฉะนั้นการนั่งสมาธิกับอารตีต้องไปคู่กันสำหรับคุณหนิง แล้วก็หลายๆท่าน
ได้ค่ะอาจารย์
โอเคอันนี้เข้าใจนะต่อไปจะสอนว่าพระศิวะคือพระสวามีของพระแม่อุมาถ้าอีกหน่อยวัดแขกเปิดก็คงจะต้องเข้าไปไหว้แล้วล่ะ
เข้าใจค่ะ ค่ะ
นะครับวัดแขกจะมีศิวลึงของพระศิวะอันนั้นคือพระศิวะที่เป็นรูปหิน
ค่ะ ค่ะค่ะ
นะครับนะอันนั้นคือพระศิวะอีกหน่อยต้องไปไหว้ที่นั่นตอนนี้วัดน่าจะยังไม่เปิดก็ยังไม่ต้องไปก็ทำที่บ้านก่อนนะครับอารตีกับนั่งสมาธิก่อนเลยนะครับแล้วถ้าสมมุติว่าเราทำได้ทุกวันวันละ5นาที10นาทีไม่ซีเรียสนะ
จ้ะ
เราประมาณ1เดือนครับถ้าอาจารย์เช็คตอนนี้สแกนพลังงานของคุณหนิง1เดือนเต็มทำทุกวัน1เดือนเต็มคุณหนิงจะกลับเข้ามันเหมือนเดิมพลังงานทุกอย่างแข็งแรงเท่าเหมือนเดิมแล้วจะมากขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำเพราะเราได้เรียนรู้แล้ว
ค่ะ ค่ะ
ว่าเรามีเจ้าบ้านคือพระศิวะ
ค่ะอาจารย์
มีหน้าล่ะ
มีองค์เดียวใช่ไหมคะ
เจ้าของบ้านมีองค์เดียวครับแต่ว่าองค์อื่นๆที่เป็นสายพระแม่หลายๆพระแม่ที่คุณหนิงว่าอยู่นะก็ยังเป็นองค์รอง
มีสายพุทธอะไรอย่างนี้ไหมคะอาจารย์
มีครับมีแต่ว่าถ้าสายพุทธเนี่ยอาจารย์เห็นแต่พวก อะไรอ่ะพระแม่ที่แบบ แม่นางกวักแม่ตานีแม่ที่เราขอหวยที่เขาขอหวยกันอ่ะคือระดับเทพนั้นน่ะอยู่กับคุณหนิงนะ
อ๋อ อ๋อ ค่ะ ค่ะค่ะ
เรานึกถึงท่านบ่อยไหมอ่ะหรือบูชาอยู่ปะ
ไม่บูชาเลยไม่ทางนี้เลยค่ะ
ซึ่งอาจารย์เห็นแต่ องค์ระดับนี้นะแต่ถ้าองค์สายพุทธหมายความว่ายังไงองค์สายเทพกษัตริย์ไทยอย่างนี้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ สายพุทธของอย่างเช่น หลวงพ่อหรือว่าอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ โอเคเดี๋ยวอาจารย์ต้องออกตัวนิดนึงสายหลวงพ่อเนี่ยอาจารย์จะไม่ดูให้เพราะอะไรเพราะว่าท่านมีจีวรเทวดาจะไม่ยุ่งเกี่ยวข้องกับจีวรเด็ดขาด
จ้ะ อ๋อ ค่ะ
ก็เลยแยกแยะกันแต่ว่าบางคนเนี่ยเกิดมามีพระมาเลยอย่างเงี้ยอาจารย์เห็นชัดอย่างนั้นได้พูดได้
อืม
แต่อย่างเราอ่ะเกิดมาไม่ได้มีพระสงฆ์เกจิอาจารย์มากันตัวเนี่ยไม่สามารถข้ามเรื่องของจีวรไปได้นะครับอาจารย์ขอเว้นไว้ก่อนเนาะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะได้ค่ะอาจารย์
นะโอเคนะ
พอดีหนูก็ไหว้แบบไหว้พระอะไรอย่างเงี้ยหนูก็เลย
จ้ะ
เพราะหนูไม่ไปทางนั้นไงหนูก็เลยแปลกใจเออหนูไปทางนั้นได้ไงหนูก็เลยแปลกใจอะค่ะ
อ่ะ อ๋อ ไม่ต้องแปลกใจเพราะว่าท่านอ่ะมาเจ้าของบ้านเราอ่ะมาตั้งแต่เราเกิดเราไม่มีสิทธิ์เลือกท่านท่านเลือกเรา
อ๋อ ท่านเลือกเรา
ใช่เหมือนกับว่าอาจารย์เคยพูดในไลฟ์สดก่อนที่เราจะปฏิสนธิในท้องแม่เนี่ย
ค่ะ
ไม่ใช่ก่อนหมายถึงว่าหลังปฏิสนธิแล้วเนี่ยเรามีชีพจรเต้นแล้วเนี่ยเทวดาจะจับเลย ท่านจะดูก่อนว่าถ้านิสัยเข้ากับท่านได้แล้วท่านสามารถดูแลได้ไม่ดื้อไม่หนี ท่านจับเลยครับ อย่างอาจารย์มิวก็เหมือนกันเพราะนารายณ์จับอาจารย์ตั้งแต่ยังไม่เกิดเหมือนกันนะครับ
อ๋อ อ๋อ
อันนี้เราเรียกว่าเจ้าของบ้าน
ค่ะ
แต่เทวดารองก็คือเทวดาที่เราเกิดมาแล้วเราเลือกที่จะบูชาอันนี้คือเทวดารอง
อ๋อค่ะ
โอเคเนาะ
ค่ะเข้าใจแล้วค่ะอาจารย์
โอเคนะลองไปตั้งหลักก่อนนะครับเดี๋ยวทำสองอย่างนั้นก่อนแล้วเดี๋ยวหลังจากนั้นเดี๋ยวเทวดาจะมาบอกอีกเยอะเรื่อยๆค่อยๆเรียนรู้ไปนะครับ
ค่ะ ได้ ได้ ได้ค่ะค่ะขอบคุณมากค่ะอาจารย์
โอเคนะ โชคดีครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
โอเคดีใจจังนะครับ